หลายคนที่มีประกันจิวว่าจะต้องเจอเหตุการณ์นี้แน่ๆเลย ก็คือเรามีประกันกันหลายเล่มมากๆ หลายเล่มในที่นี้อาจจะเพราะว่าเวลาเราเราแนะนำลูกค้าเนี่ยหรือว่ากรมธรรม์เดิมที่มีเมื่อ สิบ ปีก่อนเนี่ยมันอาจจะไม่อัปเดต เราก็จะแนะนำให้ซื้อประกันเล่มใหม่เพิ่มขึ้น จุดประสงค์ใหม่ก็จะมีประกันอีกเล่มหนึ่ง อย่างเช่นลดหย่อนภาษีในส่วนของแสนแรกอย่างเงี้ยเราก็เล่มหนึ่ง ส่วนบำนาญก็อีกเล่มหนึ่ง ประกันสุขภาพก็อีกเล่มหนึ่ง ถูกไหม ก็เราก็จะมีเยอะแยะมากมาย แต่มันจะมีแบบประกันตัวหนึ่งที่เพิ่งออกมาใหม่เช่นเดียวกันที่จิวก็จะแนะนำให้มันชื่อ Universal Life Plus นะคะ จิวเชื่อแน่ว่ามันจะเป็นประกันเล่มสุดท้ายของคุณเลยค่ะ เพราะว่าแบบประกันตัวนี้มันเป็นได้ทุกอย่าง เป็นทั้งออมเงิน เป็นทั้งลดหย่อนภาษี หนึ่งแสนนะคะ แล้วก็เป็นประกันสุขภาพแนบเข้าไปก็ได้นะคะ แล้วพอหลังจากอายุ หกสิบ คุณก็สามารถถอนเงินออกมาก็ได้ เป็นประกันบำนาญของคุณ แล้วนอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยทุนประกันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ สามารถวางแผนมรดกได้เช่นเดียวกัน มันจึงเป็นประกันที่ครบจบในเล่มเดียว จิวเชื่อแน่ว่ามันจะเป็นประกันเล่มสุดท้ายของคุณ มันชื่อว่าเมืองไทย ยู แอล Plus เมืองไทย ยู แอล Plus เป็นประกันควบการลงทุนที่จะครบตอบโจทย์ทุกมุมทุกมิติของประกัน ทั้งประกันออมทรัพย์ เป็นทั้งประกันสุขภาพ เป็นทั้งประกันบำนาญ เป็นทั้งการวางแผนมรดกในเล่มเดียวเลย ใครที่กำลังสนใจแบบประกันตัวนี้หรือไม่เคยมีประกันเลย แนะนำให้ทักเข้ามาหาจิวนะคะ คุณก็จะได้ไม่ต้องไปสเปะสปะซื้อนู่นซื้อนี่ไปเรื่อย ตัวนี้เลย ครบจบเล่มเดียวเลยค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ลืมบอกข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบประกันตัวนี้เป็นควบการลงทุนที่การันตีผลตอบแทนปีแรก สี่เปอร์เซ็นต์ ปีถัดไปจนครบอายุสัญญาเนี่ยปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆ มันเจ๋งมากๆเลย